ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้ความสนใจสำหรับคลิปที่ เกี่ยวกับเรื่องนมเหินนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาแค่นมเหินอย่างเดียวนะ บางคนนมห่างหัวนมต่ำหัวนมสูง หรือนมแข็งข้างหนึ่งพังผืดรัดไม่เป็นทรง ยกรักแร้ไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ หลายๆคนจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ แล้วที่ถามในส่วนของราคาการนวดหรืออะไรเข้ามาเนี่ย มันอาจจะแพงสำหรับมันอาจจะดูแพงกว่าร้านที่อื่นที่เคยทำมา แต่ว่าคินบอกได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยมันสมราคามากสำหรับทรีทเมนต์หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่ได้ไปอ่ะมันการนวดนมมันไม่ใช่แค่การนวดนมอย่างเดียวนะคะ นวดที่เนี่ยมันได้มากกว่าการนวดนมอ่ะ มันได้มากกว่านวดนมเอ่อที่คุณคิดแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง การแนะนำหรือการวิเคราะห์เคสหรืออะไรต่างๆ หรือการที่เรา แนะนำวิธีการดูแลตัวเองการยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้คุณไปทำตามอาชีพ ที่ได้แจ้งมาอย่างเคสเนี้ยเราก็นัดกันหนึ่งเดือนแล้วก็ส่งการบ้านสั่งการบ้านไปว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ละเคสก็จะมีการนวดไม่เหมือนกันนะคะ อยากให้ปรึกษาเข้ามาแล้วก็อยากให้ดูวิธีการหรือว่าเทคนิคและประสบการณ์มากกว่าที่จะตัดสินในส่วนของราคานะคะ เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะที่เนี่ยคุณภาพสมราคาคินใส่ใจทุกเคสแน่นอนแล้วเจอกันค่ะ